สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ผมก็อยู่ที่ปราสาทเปือยน้อย นะครับ หรือว่า พระธาตุกู่ทองครับอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ พระธาตุเปือยน้อยนี่ก็สร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ 16 และ 17 นะครับ เป็นศิลปะ เขมรผสมผสานระหว่างปาปัวและนครวัดนะครับ สร้างขึ้นเป็นเทวสถาน ใส่ในศาสนาอินดูนะครับ เป็นเขาพระสุเมรุซึ่งเรียกว่าเป็นแกนกลางจักรวาลเป็นที่สถิต ของเทพเจ้าในศาสนาอินดูนะครับ เมื่อนี้ผมก็มีเวลาว่างจังหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เลย ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอ ปกติทุกปีประจำปีก็สิมีงานนมัสการ อยู่ในช่วงวันที่ ในช่วง ขึ้น15ค่ำเดือน5ของทุกปีนะครับก็สิมีงานนมัสการเป็นงานประจำปี ก็ว่าได้นะครับ ปีนี้บ่มีการจัดงานนะครับ เนื่องจากว่า โรคระบาดนะครับ ไวรัสโควิดที่พี่น้องเฮาก็ฮู้จักกันดีนะครับ ก็เลยเงียบเหงาไป กะสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่ง เข้าไปข้างในนะครับ ว่าเป็นจังไดแหน่เนาะครับ ก็รายละเอียดก็บ่ฮู้จักปานใดหรอกครับ ผมก็ดู ตามหนังสือมานะครับ แต่ว่าหินที่สร้างนี้ คงสิเป็นหินศิลาแลงนะครับ ก็เป็นแบบเดียวกัน กับปราสาทหินพิมายนะครับ เป็นแบบเดียวกันนี่แหละครับ อันนี้เขามาข้างในนะครับ มันก็จะมี ซ้ายขวาก็สิมี นี่แหละครับ เป็นหินตั้งเป็น แต่เข้าไปข้างในอีกจักหน่อยหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ๆเที่ยงนะครับ อากาศก็ ร้อน แต่ว่าก็มีลมดีอยู่ครับ อันนี้คงสิเป็นตรงกลางนะครับ อันนี้ก็สิมียอดมุก ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันเป็นคนละพักกันนะครับ นะครับ ตรงกลางก็สิเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับ ด้าน ขวามือที่ผมกำลังเดินมาเนี่ยนะครับ นะครับ ขึ้นไปอีกมุกหนึ่งนะครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับด้านในก็สิมีพระพุทธรูปนะครับ ปางนาคปก ก็มีกราบไหว้นะครับมีคนเข้ามากราบไหว้ เดี๋ยวถ่ายไปบริเวณ ข้างล่างนะครับเนาะเดินอ้อมๆไปจักหน่อยหนึ่ง คนก็บ่มีมาเที่ยวดอกครับ ปกติถ้าวันหยุดก็สิมีคนมาเที่ยวมาศึกษางานอยู่ถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามีแต่ว่าตอนนี้ก็ คือว่าล่ะครับมันมีโรคระบาด นี่สิออกมาทางประตูหลังนะครับตอนนี้ ก็กว้างอยู่ครับกว้างหลายเติบอยู่ ผู้ที่เคยมาเที่ยวมาเห็นแล้ว ก็สิบ่แปลกดอกครับมันก็คล้ายๆกันกับ ปราสาทหินพิมายเขาพนมรุ้งจั่งซี้ล่ะครับลักษณะเดียวกัน นะครับลองเดินรอบๆไปทางนี้ครับ อันนี้คือรอบภายในนะครับภายใน ปราสาทนะครับแต่รอบนอกด้านนอกก็สิไปยังรอบๆอีกที่หนึ่งนะครับ ครับลงมาด้านล่างนะครับ เดินเวียนให้รอบๆแล้วก็จะออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปด้านนอก ด้านหลังก็สิมีอีกซุ้มหนึ่งว่าซั่น คือเขาทางในหมู่บ้านมันก็สิมีกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับกลุ่มจักสาน กลุ่มปลาร้า นะครับ แต่ว่าผมคงสิบ่ได้เข้าไปดอกครับ มาเฮ็ดคลิปวิดีโอเฉพาะปราสาทเปือยน้อยนี่ก็สิไปกลับนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับมันก็จะมีช่องลอดผ่านไปทาง ด้านทิศใต้ นะครับ นะครับ นี่คือบริเวณภายใน ตัวปราสาทนะครับ เดี๋ยวก็สิเดินออกไปรอบนอกนะครับ ไปรอบนอก ไปรอบนอกก็คงสิใช้คลิปบ่ยาวปานใดดอกครับ พี่น้องครับ ฝากแหน่เด้อครับเด้อฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องสรวิชญ์ บุบผานะครับ ฝากติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับ ครับด้านหน้านะครับออกมาทางด้านหน้า ครับก็ย้อนกลับมาออกประตูหน้าคือเก่านะครับบ่กลับออกประตูหลังนะครับ หลายคนก็คงสิเคยมานะครับ หลายคนก็คงสิเคยมา พระธาตุเปือยน้อยโดยเฉพาะคนขอนแก่นคนสารคามพี่น้องใกล้ แถวๆนี้ครับ แต่คนทางอื่นก็อาจจะบ่ได้มาเพราะว่า ก็เป็นปราสาทที่บ่มีชื่อเสียงส่ำ ปราสาท พิมายเขาพนมรุ้งบ่มีปานนั้นนะครับ ครับออกมาด้านนอกนะครับ อากาศก็ร้อนครับมื้อนี้ ก็ร้อนมาหลายมื้อแล้วครับ ผมก็สิพารอบๆไปนะครับ คือว่าตัวปราสาทนี่ก็อยู่ในวัดนะครับ ในวัดพระธาตุกู่ทองนี่แหละครับ เดินมาทางทิศเหนือนะครับเนาะ ส่วนผมอยู่ทิศเหนือ จะเดินหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ครับ กำแพงแก้วว่าซั่น ครับเดินไปทางทิศตะวันตก รอบๆด้านนี้ก็สิมีบึงน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับด้านนี้ ด้านขวามือทางนี้ครับเป็นบึงน้ำศักดิ์สิทธิ์ในสมัยโบราณก็อาจจะใช้น้ำตรงนี้มา ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาฮินดูนะครับ เดินมาทางทิศตะวันตกครับจะสุดมุมแล้วนะครับ ครับก็จะเดินรอบๆนะครับ หมุนด้านซ้ายมือลงทางทิศใต้ ด้านหลังก็สิมีกองหินศิลาแลงอยู่ก็คงสิเป็น มันอาจจะหักพังลงมาบ่นะครับ หรือว่าเป็นกำแพงบ่ บ่ได้เข้าไปใกล้นะครับ นี่ก็ได้พ่อพี่น้องเบิ่งใกล้ๆตรงนี้ครับ อันนี้คือมุกด้านหลังนะซุ้มด้านหลัง ด้านหลังนี่เป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ด้านหน้าคือทิศตะวันออก อันนี้คือประตูด้านหลังนะครับ ประตูด้านหลังนะครับ มาทางทิศใต้นะครับ ตอนนี้ขณะนี้ผมหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเดินรอบๆไปทางด้านหน้าจนสุดด้านนี้แหละครับ ฝากกันนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง YouTube ช่อง YouTube ของผมก็มีหลายหลากหลายนะครับ มีหยังกะถ่ายลงมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปทุ่งนาไปกินข้าวอยู่นาก็ถ่ายมาเบิ่งกันยามมีบุญศีลกินทาน งานนั่นงานนี่งานไหมงานแห่เทียนเข้าพรรษาผมก็เคยไปที่วัดอุบลนะครับ ปีนี้ก็คือสิได้ไปอยู่ดอกคือสิบ่ทางราชการน่ะคือสิบ่ได้สั่งให้ปิดไปถึงพื้นที่นะครับงานบุญบั้งไฟนี่ก็คือสิได้เล่นอยู่ดอกเนาะ <laughs> คันบ่เซาก็บ่ได้เล่นคือว่าล่ะครับ เพราะว่าเขาทางรัฐเพิ่นก็บ่ให้เล่นบ่ให้มีการมีงานย้านเชื้อโรคติดต่อกันว่าซั่น <laughs> เป็นผลกระทบให้พี่น้องเราในวงกว้างครับบ่เฉพาะอาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับ อาชีพใดก็เป็นเบิดมันต่อเนื่องกันนะครับสิว่าเป็นเฉพาะอาชีพนั้นอาชีพนี้อาชีพนั้นบ่เป็นบ่ได้นะครับ เป็นเบิดคือตัวผมก็กระทบคือกันนะครับ เอาครับ ผมก็เดินมาถึงด้านหน้านะครับ ขอฝากด้วยนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจคนทำช่อง YouTube นะครับนี่แหละครับมาถึงด้านหน้านะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับ